ก่อนที่เราจะได้สร้างบุญใหญ่ก็หลับตาก่อนนะคุณนภานะกันใจใสๆนะ นั่งสบายๆ เอากายให้สบาย ปรับใจให้สบาย กายสบายก็ต้องผ่อนคลายทุกส่วน ไม่ตึงไม่เกร็งไม่ฝืน ทำความรู้สึกมานั่งพักผ่อนนั่นแหละ สบายนะ แล้วกายความตั้งใจแล้วก็ ยิ้มสักนิดนึงให้กับตัวเอง ในวันนี้คุณนภาได้ชี้ตั้งเนสมกับเป็นยอดนักสร้างบารมี พอเรายิ้มกล้ามเนื้อก็คลาย ร่างกายก็จะคลายตามไป ปรับกายแล้วเราก็ปรับใจให้สบาย ใจจะสบายได้ต้องวางภาระ เรื่องรายภายนอกเป็น คือทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง แล้วเอาใจเรามานิ่งตรงกลางอย่างเดียว นิ่งตรงกลางสบาย เพราะใจเนี่ยมันเป็นที่เก็บบุญของมนุษย์ ถ้าเราเวลาสร้างบุญ ใจตรงนี้บุญจะไม่หกหล่น ใจเป็นภาชนะรองรับบุญของมนุษย์ คนที่ทำมานับภพนับชาติไม่ถ้วน กระทั่งปัจจุบันชาตินี้ หรือนับบุญที่จะปิดกองกฐินในวันนี้ อันเป็นบุญใหญ่ เกี่ยวเนื่องด้วยครูบาอาจารย์ และก็เป็นกองทุนที่จะหล่อเลี้ยงงานพระศาสนาทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นในนักสร้างบารมีก็จะหวงแหน ก่อนจะทำพิธีเนี่ยใจต้องนิ่งต้องใส นิ่งใจนิ่งใจใสภาชนะก็จะไม่รั่ว บุญมีมากก็ยิ่งดี ยิ่งโตใหญ่ก็จะมีอานุภาพดึงดูดแต่ความสำเร็จมาสู่ชีวิต ทางความสำเร็จในโลกมนุษย์ เป็นเทวดากระทั่งไปพระนิพพานก็ตาม ใช้บุญทั้งนั้นแหละ ฉะนั้นวันนี้คุณภาก็ให้ปลื้มใจ เป็นวันที่เราปิดกองกฐินสำเร็จ ก่อนวันกฐินอีกตั้งหลายเดือนทีเดียว ปิดก่อนบุญก็ไหลมาก่อน เมื่อเราปลื้มมันก็ใจนิ่งๆตรงกลางนะนิ่งสบาย ที่ใจเรานิ่งๆใจมันจะกันตัวเอง นิ่งในนิ่งนั่นแหละพอใจเรานิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม ใจดวงนี้ของเราจะถูกขัดเกลาค่อยๆใสค่อยๆบริสุทธิ์ ใจยิ่งใสยิ่งบริสุทธิ์ภาชนะก็ยิ่งโตใหญ่แล้วก็ไม่รู้ มันก็นิ่งไปเรื่อยๆนะนิ่งได้แล้วก็นิ่ง อาศัยความนิ่งนี่แหละกันใจตัวเอง นิ่งไม่ได้เราก็ภาวนาไป สัมมาอรหัง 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 ให้เสียงภาวนาก็คล้ายๆเสียงสวดมนต์ในใจ ดังแว่วแว่วเย็นเย็นมาจากกลางท้องกลางกายของเรา นิ่งสบายไปเรื่อยๆ ก็ภาวนาไปเรื่อยๆจนกว่าใจจะนิ่ง ถ้านิ่งแล้วเราก็ไม่ต้องภาวนา อาศัยความนิ่งกันไปเรื่อยๆนะนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งสบายนะกลางกายนะ นิ่งสบาย อารมณ์ดีใจเย็นเย็น นิ่งไปเรื่อยๆมีความสุขใจ และอย่าลืมนะร่างกายก็ต้องผ่อนคลาย สบาย ทำกายหลวม ใจก็รวมๆสบายใจอย่างนี้แหละจึงจะเป็นใจที่เหมาะสมที่จะรองรับคุณ คุณนภาก็นิ่งสักครู่หนึ่งนะนิ่งสบายนิ่ง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานังจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะรักขังคันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต อาใจใสๆนะคุณ นภาจะได้เตรียมถวาย
ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายจัตุปัจจัยไทยธรรมเพื่อกฐินธรรมชัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยประธานกองกฐินธรรมชัยกัลยาณมิตรนภา วรรณพิรุณเรียนเชิญค่ะ หันธรรมยังพุทธสาภควโต ปุปภาคณามการังกาโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมยังพันเต
ตุปัจจยาทินิ
จัตุปัจจยาทินิ
สะปะริวารานิ
สปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
มานิ
อิมานิ
ตุปัจจยาทินิ
จตุปัจจยาทินิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทรตัง
ทีฆรตัง
ตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ภานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สู่ปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
ด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
รับ
จงรับ
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
ด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประโยชน์
เพื่อประโยชน์
ความสุข
เพื่อความสุข
มรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ อ่ะคุณนภาก็ตั้งใจรับพรนะ นะ พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลที่คุณนภา วรรณพิรุณ ได้ตั้งใจที่จะทำกองกฐินพระธรรมกายปีนี้ให้สำเร็จ ในวันนี้เลยนั่นแหละ ก็ขออาราธนาบารมีธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมารผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย ผู้เป็นที่เคารพรักยิ่งของพวกเราทั้งหลาย ของหลวงพ่อทัตตชีโว ของคุณใหญ่อาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย และมหาทานบารมีที่คุณนภาวันที่รนได้ทำดีแล้วแต่วันนี้ ก็มามารวมกันเข้าให้เป็นดวงบุญที่ใหญ่โต ใสสว่างยิ่งกว่าพระอาทิตย์เที่ยงวัน ติดอยู่ศูนย์กลางกายของคุณนภา ให้นับแต่นี้เป็นต้นไปให้ดวงบุญนี้ก็มีอานุภาพไม่มีประมาณ ที่ไปตามสมบัติมาจากทุกทิศไม่ขาดสาย ให้มาถึงเราอย่างง่ายดาย เศรษฐกิจโลกเป็นอย่างไรประเทศเป็นอย่างไร ก็ให้บุญนี้ไปทะลวงสมบัติให้เราได้สร้างบุญใหญ่เช่นนี้ ไปทุกๆบุญเลย สุขภาพก็ขอให้แข็งแรงให้ปลอดจากภัยทั้งหลายโดยเฉพาะภัยโควิด สิบเก้า ปฏิบัติธรรมและใจแล้วก็หยุดนิ่งเข้าถึงดวงธรรมภายในองค์พระภายในได้ง่าย ให้ห่างไกลจากคนพาลคนโกงคนไม่ดีทั้งหลาย ให้เดี๋ยวเจอแต่พบปะกัลยาณมิตรยอดนักสร้างบารมีที่ดีครูบาอาจารย์ที่ดี ลาโลกแล้วก็ขอให้กลับตุสิบุรีอย่างสง่างาม เกิดไปพบชาติใดๆก็ขอให้เกิดในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย และขอให้ ได้เป็นผู้ที่มีสมบัติอันเลิศเกิดขึ้นตั้งแต่เกิดทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ พร้อมทั้งลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย ให้เป็นยอดมหาเศรษฐีผู้ใจบุญติดตามตามติดพระเดชพระหลวงปู่พระใหญ่อาจารย์หลวงพ่อธรรมจโยของเราได้ ทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เออ ตั้งใจรับพรเป็นภาษาบาลีนะ ช่วงยถาก็ให้นึกถึงหมู่ญาตินะ ถ้านึกหน้าได้ก็นึกหน้าท่านนึกไม่ได้ก็นึกชื่อแล้วก็นึกรวมๆก็ได้ เราเองเนี่ยนะมีกายมนุษย์เราสามารถทำได้ แต่ญาติเราลาโลกแล้วทำไม่ได้แต่เราพึงได้แล้วก็ใจนิ่งๆนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ เอชิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวันชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังอุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
If I could take this heart of mine and make it beat in drumless time and fill it up with all my love, to run the race, to rise above it. And I will take this dream inside and blaze across the finish line. A firework, a shooting star. I'm almost there, I've come so far. I see the banners flying there, my home flag waving in the air. And I've seen many things, but I've waited my whole life for this dream. Now I will take this fire inside and light the dark across the night. A firework, a shooting star. I'm almost there, I've come so far. And I know that these goals are so close. It's a revolution of my heart. I see the banners flying there, my home flag waving in the air. And I've seen many things, but I've waited my whole life for this dream.
I see the banners flying there, my home flag waving in the air. And I've seen many things, but I've waited my whole life for this dream. I see the banners flying there, my home flag waving in the air. And I've seen many things, but I've waited my whole life for this dream.
คุณนภาปลื้มไหมคุณนภาเนี่ยปลื้มไหม
โอเคค่ะ
อ่าชื่อดีนะเนี่ยชื่อนภาก็แปลว่าท้องฟ้า มีทั้งทองมีทั้งสายฝนด้วยนะเนี่ย ก็หมายความว่าใจต้องใหญ่กว่าฟ้าสูงส่งเหมือนกับนักสร้างบารมี เกิดมาก็ยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้สมบูรณ์ นี่คือเป้าหมายหมู่คณะเรา เราก็โชคดีเกิดมาชาตินี้ถ้าไม่เจอหลวงพ่อไม่เจอคุณยายเราจะไม่รู้จักการสร้างบารมี อย่างไงขบวนกฐินนี่ก็เป็นการยกระดับจิตใจเราเหมือนนักเเราโอลิมปิกเนี่ยเป็นสนามใหญ่ ถ้าเราต้องการบุญใหญ่ เราต้องการที่จะสร้างบารมีไปกับหลวงพ่อหลวงพ่อท่านเหมือนกับเป็นต้นไม้พันธุ์ใหญ่ คนที่จะไปกับท่านต้องใจตรงกัน การเป็นเครื่องจำแนกเผ่าพันธุ์ หมู่คณะเราใจเป็นอย่างไร ถ้าเราใจเล็กๆก็จะไม่เจอกัน แล้วการเกิดมาของแต่ละชาติของหมู่คณะเรา มันก็ เอาไว้ช่วยโลก และในภาวะเช่นนี้กฐินมันก็เหมือนกับเป็นเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยง ทุกงานเลยแหละทุกงานของวัดพระธรรมกายเป็นโครงการหรือที่เรามีซูมตอนนี้ก็ตาม ที่เรามีอุปกรณ์ต่างๆก็อาศัยกฐิน ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของสมบัติให้ปลื้ม การที่เราจะทำบุญใหญ่แล้วเนี่ยมันก็ขึ้นกับองศาต้องมีผู้ให้ ผู้รับวัตถุบริสุทธิ์ ผู้ให้จะบริสุทธิ์ได้ อ่าเราก็หลวงพ่อท่านบริสุทธิ์ที่สุดเลย ผู้ส่วนผู้ให้คือตัวเราผู้รับคือหลวงพ่อก็คือ ใจของเราก็ต้องบริสุทธิ์ วัตถุก็บริสุทธิ์มาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเราเอง บุญก็จะเกิดขึ้นมหาศาล และในชาตินี้เรามองดูสิว่าสมบัติจะมาถึงใครที่จะเป็นประโยชน์ที่สุด ก็มาถึงพ่อท่านก็เอาปัจจัยทุกอย่างที่เราได้ลูกๆทั้งหลายได้ช่วยกันบริจาค ถ้าเป็นกองทุนขยายงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย แล้วปัจจุบันนี้ท่านก็สร้างทีมมาใหญ่โตมากเลยบุคลากรเผยแผ่ภายในวัดก็มากกว่า ห้าพัน ชีวิต มีสาขาทั่วโลกทั้งในประเทศต่างประเทศในประเทศตั้งหนึ่งร้อยสาขา ต่างประเทศหนึ่งร้อยสาขา ก็หมายถึงว่าเงินของเราเนี่ยมันก็จะเป็นกองทุนที่จะเอาธรรมะไป สู่มหาชนชาวโลกทุกคน พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่าสัพพทานังธรรมทางนิชินาติผู้ให้ธรรมทานก็เลิศก็ทานทั้งปวง แต่พวกเราโชคดีที่มีส่วนหลวงพ่อในการสร้างวัด วัดพระธรรมกายเนี่ยณจุดนี้ก็เป็นแหล่งที่ผลิตบุคลากร ผู้ให้ธรรมทานอีกครั้ง แล้วมองสายตาไปทั่วโลกเถอะ จะมีทีมไหนที่มีหัวใจยิ่งใหญ่รักการสร้างบารมีเหมือนทีมที่หมู่หลวงพ่อท่านสร้างขึ้นไม่มีแล้ว ยิ่งธรรมะไปได้ทั่วโลกไปทุกคนทุกแห่ง บุญก็จะมาสู่ทุกเราในทัพทัพทวี พระเจ้าให้นัยยะง่ายๆว่าทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานได้ร้อยเท่า ขนาดเป็นเดรัจฉานก็ตั้งร้อยเท่า ผู้ทุศีลพันเท่ามีศีลแสนเท่า ถ้าได้ให้กับบุคคลซึ่งมี ธรรมะที่ใสสว่างก็ยิ่งนับไปถ้วนเท่า เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่คุณภาได้นั่นแหละเอาปัจจัยที่หามาโดยได้ยาก แล้วก็จำไว้เถอะว่า ยิ่งเราทำด้วยความยากลำบากผังแห่งความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญก็จะหนาแน่นติดอยู่ศูนย์กลางกาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำนี่ถูกต้องแล้ว ถ้าพระพุทธเจ้าท่าน ติดอยู่พระนิพพานท่านก็จะเอ่ยว่าสาธุคุณยายก็ดีพระเดชหลวงปู่ก็ดีว่าสิ่งที่ทำนี่ถูกต้องแล้ว เราเกิดมาก็เพื่อสร้างบารมี บุญบารมีเท่านั้นที่ติดตามตัวไปอันนี้คุณยายท่านพูดเสมอ อะไรที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นบุญนี่ก็ไม่ใช่ของเรา เปลี่ยนแล้วนี่เป็นของเรา แล้วพอเปลี่ยนเป็นบุญแล้วบุญติดศูนย์กลางกายนี่นะจะส่งผลทุกชาติ อะไรที่ไม่เปลี่ยนเหมือนเราเป็นเจ้าของในชาตินี้สมบัติมีมากมาย แต่พอไม่เปลี่ยนก็ใช้ได้ชาติเดียว แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะไปทับทับทวี อย่างยิ่งเป็นทิพย์สมบัติเองเนี่ยสมบัติในโลกมนุษย์พอเราถวายแล้ววันนี้มันก็จะทับทวีมหาศาล เกินควรเกินคาด อันทุกครั้งทุกคนที่เวลากลับสู่วิมานเนี่ยพวกเรากลับวิมานแล้วเนี่ยมักจะรำพึงเลย โอ้ไม่รู้ว่ามีผลขนาดนี้ ไม่รู้ว่ามันได้ขนาดนี้รู้อย่างนี้ก็จะทำมากกว่านี้จะดีกว่า เทพบุตรเทพธิดาใหม่ที่กลับสู่วิมานมักจะลำพึงทุกครั้งเสมอ อันสิ่งที่คุณนภาได้ทำเนี่ยถูกต้องแล้วให้ปลื้มปิติ แล้วก็ยามใดก็ตามนี่แหละเมื่อมีอุปสรรคของชีวิตบังเกิดขึ้นซึ่งเรายังมีมีบุญมีกรรม เพราะฉะนั้นเองเมื่อมีอุปสรรคเราต้องเอาบุญไปสู้ ก็นึกถึงบุญปลื้มไปเนี่ยบุญที่เราใหญ่นั่นแหละ ถึงคราวที่จะต้องเจออุปสรรค เอาบุญไปสู้ บุญก็จะทำหน้าที่แทนเราไปปะทะแทนเราหนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็น ถึงคราวลาโลกยิ่งสำคัญใหญ่บุญที่ปลื้มปลื้มเนี่ยจะพาเราไปสู่สุคติภูมิไปสู่ดุสิตบุรี เพราะฉะนั้นนะก็พระอาจารย์ก็ปลื้มปิตินะ และขอให้ผังให้มาเศรษฐีผู้ใจบุญเนี่ยติดเนี่ย แล้วก็ให้สมบัติมาถึงคุณภาง่ายได้ให้ได้สร้างบุญใหญ่ตามใจปรารถนาทุกประการเทอญ